พบกันที่สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นจังหวัดแพร่
ของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว
ไทยแลนด์แดนดินไทยเราเก็บกันจน
คอนเสิร์ตเต็มวงครั้งเดียวที่วังชิ้นในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 สมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยาขอเชิญชมคอนเสิร์ตเต็มวง 40 ปีคาราบาว ณ สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป พลาดไม่ได้แล้วบัตร VIP โต๊ะละ 1,600 บาท บัตรยืน 200 บาท
อยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจที่เบียดเบียนใจใคร
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว ร่วมสร้างตำนานโดยสมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยา อย่าลืม 4 ธันวาคมนี้พบกันที่สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้าม ชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นจังหวัดแพร่
ของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง
เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว ร่วมสร้างตำนานโดยสมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยา
ตอนนี้เข้าบ้านปันเจน บ้านสลก
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว
ไทยแลนด์แดนดินไทยเราเก็บกันจน
คอนเสิร์ตเต็มวงครั้งเดียวที่วังชิ้นในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 สมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยาขอเชิญชมคอนเสิร์ตเต็มวง 40 ปีคาราบาว ณ สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป พลาดไม่ได้แล้วบัตร VIP โต๊ะละ 1,600 บาท บัตรยืน 200 บาท
อยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจที่เบียดเบียนใจใคร
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว ร่วมสร้างตำนานสมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยา อย่าลืม 4 ธันวาคมนี้พบกันที่สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นจังหวัดแพร่
ของฉันมัน
ชิ้นตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป พลาดไม่ได้แล้ว บัตร VIP โต๊ะละ 1,600 บาท บัตรยืน 200 บาท
ยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจที่เสียดเจียนใจใคร
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว ร่วมสร้างตำนานสมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยา อย่าลืม 4 ธันวาคมนี้พบกันที่สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นจังหวัดแพร่
ตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง และความรักยังเคยมีมั่นคง
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว ร่วมสร้างตำนานโดยสมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยา อย่าลืม 4 ธันวาคมนี้พบกันที่สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นจังหวัดแพร่
ตาของฉันมันมืดมิด
ตำนานโดยสมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยา อย่าลืม บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว
ไทยแลนด์แดนดินไทยเราเก็บกันจน
คอนเสิร์ตเต็มวงครั้งเดียวที่วังชิ้นในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 สมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยาขอเชิญชมคอนเสิร์ตเต็มวง 40 ปีคาราบาว ณ สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป พลาดไม่ได้แล้ว บัตร VIP โต๊ะละ 1,600 บาท บัตรยืน 200 บาท
ยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจที่เสียดเจียนใจใคร
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว ร่วมสร้างตำนานโดยสมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยา อย่าลืม 4 ธันวาคมนี้พบกันที่สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นจังหวัดแพร่
ตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง และความรักยังเคยมีมั่นคง
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว
ไทยแลนด์แดนดินไทยเราเก็บกันจน
คอนเสิร์ตเต็มวงครั้งเดียวที่วังชิ้นในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 สมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยาขอเชิญชมคอนเสิร์ตเต็มวง 40 ปีคาราบาว ณ สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป พลาดไม่ได้ บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว
ไทยแลนด์แดนดินไทยเราเก็บกันจน
คอนเสิร์ตเต็มวงครั้งเดียวที่วังชิ้นในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว
ไทยแลนด์แดนดินไทยเราเก็บกันจน
คอนเสิร์ตเต็มวงครั้งเดียวที่วังชิ้นในวันที่ 4 ธันวาคม 2566
เคยมีมั่นคง
บันทึกไว้เป็นตำนาน 40 ปีคาราบาว
ไทยแลนด์แดนดินไทยเราเก็บกันจน
คอนเสิร์ตเต็มวงครั้งเดียวที่วังชิ้นในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 สมาคมศิษย์เก่าวังชิ้นวิทยาขอเชิญชมคอนเสิร์ตเต็มวง 40 ปีคาราบาว ณ สนามคอนเสิร์ตชั่วคราวตรงข้ามปั๊มพีทีสหกรณ์วังชิ้นตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป พลาดไม่ได้แล้วบัตร VIP โต๊ะละ 1,600 บาทบัตรยืน 200 บาท
อยากจนไม่มองคนเบียดเบียดไม่รังแกรังเกียจที่เบียดเบียนใจใคร